สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับ ครับผมวันนี้จะพามาดูอาการโทรศัพท์ครับภายในองค์กรนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์นะครับ LB นะครับ LB นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูว่า LB มันหมายความว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ LB นี่นะครับ เราก็มาดูตัวแปรมันนะครับ line lockout นะครับ ก็เหมือนว่า คล้ายๆว่า line นะครับมันช็อต นะครับแล้วก็ B นะครับ normal busy นะครับ การโทรปกติ เป็นสายไม่ว่างนะครับ นะครับ ทำให้หมายเลขเนี้ยมันขึ้น ตัว LB นะครับ นี่นะผมวิธีการตรวจเช็ค ครับเบื้องต้นผมลองรีในโปรแกรมแล้วนะครับ ลอง restart นะครับ ลองโหลดใหม่ก็ไม่หายนะครับ นะครับ แล้วก็ลอง รีเซ็ตระบบก็ไม่หายครับมันอยู่ชุดการ์ดที่216ครับ นี่นะครับ ยังคงค้างอยู่นะครับ อันนี้ผมลอง จะลองยกตัวอย่างเคสง่ายๆนะครับ เคสนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะลอง reset manual ชุดการ์ดนะครับ เพราะว่าผมลองรีในโปรแกรมแล้วมันไม่หายครับ นี่นะครับ อันนี้ผมมาอยู่ที่หน้าชุดการ์ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรีชุดการ์ดดูนะครับ restart ใหม่ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะหายไหมนะครับ อาการนี้ผมเพิ่งเจอและซ่อมเสร็จไปแล้วนะครับ ก็เจอหลายเคสด้วยกัน วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับ เป็นแนวทางในการแก้ไข และตรวจเช็ค ของพี่ๆช่างนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอ การให้มันอยู่ status มัน พร้อมทำงานก่อนนะครับ นี่ครับโอเคสถานะพร้อมทำงานแล้วนะครับ โอเคนะครับ ติดค้างครับ นะครับ ครับผม เดี๋ยวกลับไปดูที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาโหลดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ไม่หายนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนช่างนะครับดูที่ ชุดสายนะครับ อันนี้ผมช็อตสายไว้ให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นเคสตัวอย่าง เพราะว่า ผมเจอหลายเคสด้วยกันนะครับ นะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ LB นะครับ แต่ถ้าขึ้น B ค้างนี่ reset ก็หายครับแต่ถ้า LB เนี่ย reset ไม่หายนะครับ นะครับผม นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับผมเอาสายมาช็อตแล้วก็ลงกาวไว้นะครับนะครับ นี่นะครับ ผมสายช็อตลงกาวไว้ตรงนี้ครับนี่ครับ เนี่ยครับ เอาสายมาจ้ำใส่กันไว้ครับผม เมื่อเพื่อนๆปลดสายออกนะครับ นี่ครับ เคสนี้จะเป็นสายช็อตกันนะครับนะครับ มันจะขึ้นสถานะคล้ายๆว่าสายไม่ว่าง หรือว่า ตัวสายตัวนำมันช็อตลงกราวนะครับอันนี้ผมจะถอดออกนะครับ ผมแค่จิ้มไปเฉยนะครับ ถอดออกแล้ว แล้วเราก็กลับไปดูที่โปรแกรมอีกครั้งนะครับว่ามันหายไหมนะครับ นี่ครับเรากลับมาอยู่ที่หน้าโปรแกรมแล้วครับผมจะลองโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับกดโหลด ปั๊บนี่หายแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่คือการตรวจเช็คครับโดยใช้โปรแกรมครับ ถ้าเราใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตั้งวัดโอห์มครับมันก็จะช็อตโอห์มเลย ครับผม ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับพี่ๆเพื่อนๆช่างนะครับที่เพิ่ง เริ่มมาทำเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์นะครับการซ่อมการแก้ไขนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ ระบบโทรศัพท์นะครับการซ่อมการแก้ไขหรือว่าการติดตั้งนะครับ ก็จะพยายาม ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆช่างครับ ไม่มากก็น้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ